นะครับตอนนี้เรามาเดิน อยู่ที่ถนนคนเดิน นะครับของ เมืองจีนนะครับ จะมีอาหาร นะครับ ให้ดูนะครับจะมาดูว่ามันมีอะไรบ้าง ปิ้งย่าง เป็นแถวเป็นแนว
ปลาหมึกน่ากินจัง
มีกุ้งมีปลาหมึกนะครับ
ไอ้กินปลาหมึกอ่ะไม้ละ5 เหรียญ5 หยวน
ไหน เนี่ยไหนมาน้ำ
来臭豆腐来一份吧，现蒸现炸的啊。Hello，来美女。
มีมาน้ำย่างครับ
多好了辣椒。对。
มาน้ำย่าง
เลยไม่ต้องถ่ายเยอะ อันไหนที่แบบตื่นเต้นตื่นเต้นนะถ่าย อันไหนไม่มีก็
火龙果、杨梅、草莓、西瓜都有。
ราคานะครับ
ไม่รู้ใช่เปล่าไม่รู้ ตาไม่ดี
โอ้โห เด็กคนนี้มันกินตะขาบเว้ยเฮ้ย ฮะ เด็กมันกล้าเว้ย เด็กคนนี้มันกล้ากินวะ นี่ผู้การนะ ฮะ โอ้ยตายแล้ว
กัดให้ดูดิกัดให้ดูดิ เออ
ตายแล้ว แม่ลูกคู่นี้มัน สยอง
นี่ปลาดาว
อะไร ลายๆนั่นนะ นี่แมงมุมเห็นไหมแมงมุมแมงมุมอะไรที่น่ากลัวน่ากลัว
ชี้ชี้ชี้ อันนี้คือไก่ห่อข้าวนะครับ แขนป่องๆ บ้านเราน่าไปทำตามนะไก่ห่อข้าว ไก่ห่อข้าว
มึงเจอตะขาบกับไอ้งูยังไม่เจอกิ้งกือ
นี่ก็มีหอยเม่นนะหอยเม่นย่างด้วยปลาดาว โอ้โหปลาหมึกเบลเลอร์เลย
鱿鱼来两条，送我一条，几百块的鱿鱼。Hello。
นั่นอะไรวะเนี่ย
หอยเม่น
หัวแหลมๆอ่ะ
ไหน
ไอ้เนี่ยหัวแดงๆน่ะ
กั้ง
ไม่ใช่นั่นน่ะข้างๆหอยเม่นอ่ะ
ไม่รู้ตัวอะไรวะ
来几个？这是皮皮虾。
สรุปแล้วครับไปเดินถนนก็เดินมานะครับไม่กล้าซื้ออะไรกินนอกจากปลาหมึกนะ ปลาหมึกนี่ก็ไม้ละ10 หยวนนะครับ10 หยวนก็55 บาทบ้านเรานะครับ ตัวเองดูดิ
ได้สี่หนวด
แต่ไม้นี่ไว้แทงคนตายได้เลยนะ ไม้ยาวมาก โอเคครับเดี๋ยวไปต่อครับ โอเคครับเพื่อนเพื่อนๆนะครับตอนนี้เวลาเดินมานะครับเจอ พอดีมาสะดุดตากับ ตรงนี้นะครับ อยากจะให้เพื่อนๆทายกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับตรงนี้นะ เพื่อนๆคิดว่าอะไรครับ
คิดไม่ออกค่ะบอก
นะ มีเวลาให้ทายอยู่3 วิครับ
หนึ่งสองสาม
เฉลยนะครับนี่ครับที่จอดรถจักรยาน
อะไรวะ
<laughs> ที่ถ้าประเทศไทยทำอย่างนี้ได้นะครับผมว่ารถไม่หายแน่นอน ครับ
มันเป็นไอ้เป็นบอกเวลาด้วยนะ บอกเวลา
<laughs>
อ๋อเป็นคันที่19
มีหมายเลขบอกนะครับมีแต่ละคันนะครับ ไม่หายแน่ครับ จอดรถ โอเคครับ ที่รถจักรยานประเทศจีนนะ
หายแห้งแล้วหายเมาเพราะปลาหมึกย่างเลย
นี่นะครับ เมื่อกี้ที่เราเดินมานะครับ
แป๊บเดียว
พอ4 ทุ่มปุ๊บเขา
พารา2 คุณแม่บอกพารา2เม็ดของคุณแม่
ปิด
เก็บเร็ว
นะคะ
เรียบร้อย
มาก
ไม่ใช่ปลาหมึกนะคะ
เลยครับ
สุด
นี่
พารา 2 เม็ดนะคะ
ติ่งกระดิ่งแมวค่ะ
ไวมาก
ปิดค่ะพอแล้ว
ก็เดี๋ยวยัง